กับเรือร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ปทุมยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะลมบังอยู่ตอนนี้ต้องขออนุญาตยืนอีกแล้วเว้ยกางเกงก็น่ารักซะเหลือเกินร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือนี้ไม่ธรรมดามีคำนำหน้าว่าเรือนี้หนุ่มเมืองนนท์ผายแรงจะแซงขึ้นมาผายแรงจะแซงขึ้นมาร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมใส่เกียร์สี่ปีแล้วปีแล้วแต่หนุ่มเมืองนนท์เรือมีลายพายนำประมาณหนึ่งโขนเรือ
แล้วบอกว่าเรือดีมีคำนำหน้าว่าไอ้หนุ่มเมืองนนท์บอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้และต่างคนต่างซัดมาสิงห์ปทุมวันนี้ใส่เสื้อบอกว่าบอกว่าในน้ำบอกว่าสีปทุมบอกว่าภายแรงแซงปี้มาจากคนซัดมาน้ำทางกระจุยกระจายนักหูกระตาจับหน้าจับตาเลยพ่อแม่ให้มันไล่แต่กันจะไม่กระไรกันมาเต็มลำน้ำบอกสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมก่อนได้จะแซงได้รู้เลย
เมืองนนท์กับสาวปทุมธานีเริ่มไล่บีกันเลยดูช่วยจะหอมแก้มได้หรือไม่จะหอมแก้มทันหรือไม่ทันหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์ร่องน้ำแดงเรือไหลสวยขนาดนี้ร่องน้ำแดงฝั่งนี้ลุยเลยคนไปไผ่ไล่คนไปหัวเรือเสมอเบอร์เบอร์เบอร์กันมาเบอร์กันมารู้ต่างคนต่างไผ่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างวัดต่างคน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 ต่างพี่หนีแรงแสงที่มาต่างคนใส่กันมาแหลกลานเลยเว้ย
โอ้ยหนุ่มเมืองนนท์ตอนนี้ภายนำอยู่สิงห์ปทุมว่ายังไงพยายามจะตีประกบไม่ได้ดูที่ว่าสิงห์ปทุมจะประกบได้
เอาเลยเมืองนนท์จัดแสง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 เมืองนนท์ แสงใครอะ
แสงได้ไหมหรือว่า
ไม่รู้โอ้โหคือไปหมดแล้ว ถ้ากรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดง หนุ่มเมืองนนท์ชนะ หนุ่มเมืองนนท์เป็นเรือชนะครับเที่ยวแรก